คนมาจ้ะวันนี้ฉันจะมาแนะนำเรื่องน่าอ่านที่ยังไม่ได้อ่าน วันนี้มากับเรื่องนี้ นางฟ้าเมรี แกเรื่องเนี้ยจบแล้วนะมีทั้งหมด6เอ้ย56 ตอน แล้วก็มีอีบุ๊กด้วย เรื่องเนี้ยจะเป็นแนวโรแมนติก feel good feel ใจใดๆ แล้วก็พระเอกเนี่ยมีความแบบละมุนมาก อ่ะ มาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง นางเอกของเราเนี่ยชื่อว่านีน่า คือนีน่าเนี่ยมีอาชีพเป็นแบบนักร้องกลางคืนเว้ย แล้วก็มีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าแม่แฟนอะคือเหมือนไม่ยอมรับ ก็เลยแบบตั้งใจว่าแบบนีน่าเนี่ยก็เลยตั้งใจว่าจะเลิกแบบทำอาชีพนักร้องแหละ แล้วก็จะมาแบบเปิดร้านขายขนมอะไรเงี้ย ก็เลยตั้งใจว่าจะย้ายออกจากคอนโดอะมาแบบมาเช่าบ้านอยู่ ส่วนพระเอกของเราก็คือ พี่วายโย ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเว้ย แบบมีนิสัยสันโดษอะไรเงี้ย แล้วก็อายุ 37 แล้ว แล้วด้วยความที่แบบอายุ 37 แล้วใช่ปะพ่อกับแม่ก็คือเหมือนแบบพยายามแบบจับคู่ให้อะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่สำเร็จเพราะว่าวายโยเนี่ยก็เหมือนพยายามหนีมาตลอดเว้ย แล้วทีนี้พอน้องนีน่าย้ายบ้านมาใช่ปะก็คือเหมือนแบบบ้านมาอยู่ข้างกันเว้ย แล้วแบบ2คืนแรกก็เหมือนแบบตั้งวงกินเหล้าฉลองขึ้นบ้านใหม่กับเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็คือเหมือนเสียงดังทำให้แบบพระเอกของเราเนี่ยแบบนอนไม่หลับ แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่โอเคเลย พอวันต่อมาเว้ย คือ <laughs> น้องนีน่าของเราเนี่ยก็แบบทำบุญบ้านใหม่อะไรเงี้ย แม่ของพี่วายโยก็เลยแบบไปช่วย แล้วเหมือนแบบเห็นหน้าน้องก็แบบถูกตาต้องใจเว้ย ก็เลยตั้งใจว่าจะแบบจับคู่ให้กับวายโยอีก แต่คือวายโยก็คือเหมือนรู้สึกไม่ดีไปแล้วไงว่าแบบโอ๊ยผู้หญิงคนนี้ไม่ได้หรอกขี้เมานั่นนี่อะไรเงี้ย ก็คือไม่เอาก็แบบหนี แล้วทีนี้เรื่องก็เกิดตอนที่น้องนีน่าเหมือนแบบจับได้ว่าแฟนนอกใจเว้ย ก็แบบเมากลับมาบ้านอีกแล้วอะไรเงี้ย คือพี่วายโยก็เลยยิ่งรู้สึกแบบไม่โอเคเว้ย แต่มันก็มีเรื่องมีราวขึ้นมาอีกตอนที่แฟนของน้องนีน่าเนี่ยแบบเหมือนตามไปง้อที่ผับที่น้องร้องเพลงอะ แต่ก็มีปัญหาแบบทะเลาะกันอีก เพราะว่าผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ก็คือเหมือนมาตามรังควานอะไรอย่างงี้เว้ย แล้วคืนนั้นน่ะเหมือนพี่วายโยก็เลยแบบว่าเหมือนช่วยน้องไว้ แล้วเขาก็ไปจบกันที่ บนเตียงค่ะ เหมือนเขาก็ feel one night กันเว้ย ก็แยกย้ายอะไรเงี้ยแล้ว แต่คือพระเอกของเราก็คือแบบถูกใจน้องนีน่ามาก คืนที่สองก็คือหลังๆจากนั้นนะก็แบบมาหาน้องอีก แล้วทีนี้ด้วยความที่แบบชอบมากก็คือขอพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าน้องนีน่าก็คือแบบเหมือนเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรเงี้ย ก็คือยังไม่พร้อมเว้ย ก็เลยบอกว่าแบบไม่เอาแบบยังรู้จักกันน้อยเกินไปแบบขอเวลาก่อนนะอะไรเงี้ย ก็เนี่ยแหละแกหลังจากเนี้ยมันก็จะมีแบบปัญหาเรื่องที่บ้านนิดนึงเว้ยเรื่องพ่อของน้อง แบบไม่โอเคนู่นนี่นะอะไรเงี้ยอะก็ต้องไปแบบฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันนะคะว่าแบบ จะเป็นยังไงต่อไป แต่เรื่องเนี้ย feel good แกก็ลองไปอ่านกันดู มีอีบุ๊กแล้วด้วย แล้วก็ 56 ตอนยาวๆสะใจไปเลย แต่ว่าเรื่องเนี้ยอ่านได้ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะ มีทั้ง readawrite ธันวาลัยแล้วก็เด็กดี ไปค่ะทุกคน เรื่องนี้ติดเหรียญนะ แต่ว่าติดไม่แพงเว้ย แกก็ไปลองชิมก่อนเขาอ่านฟรี 10 ตอนแรก ถ้าใครชอบก็เปย์ต่อเลยค่ะ หรือไม่ก็ซื้ออีบุ๊กไปเลย ไปค่ะ